สวัสดีทุกคนที่หลงเข้ามาดูในคลิปนี้กันทุกคนด้วยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะเก่าแล้วนะ ชื่อว่า Ao oni 3D นะ เป็นเกมแบบว่าอินดี้ขำๆแล้วกัน ไปเริ่ม เริ่มมาก็ อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน มันจะเป็นบ้าน ตัวนี้หรือเปล่า เบะม่วง เปิดได้ไหม เปิดไม่ออก อันนี้เปิดออกนะฮะ เก็บปึ๊บ แต่ มีดนตรีขึ้นเล็กน้อย ทำไมมันดูแหลกๆนะ โอเคไป เปิดประตู ห้องสมุดก็หลายๆคนก็รู้กันดีว่าจะเกิดอะไรขึ้น 3 2 1พอมา ก็ดูจากลักษณะก็จะเป็นตัวม่วงๆอ้วนๆนะ ดูหน้าตา เดินผ่านไปแล้ว ผ่านไปแล้วโอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ หลังจากนี้เป็นต้นไปก็ ผมลืมเนื้อเรื่องหมดแล้วนะฮะ ก็ตัวใครตัวมันตรงนี้ กดเลยได้ไหม ไม่ได้เลย ไปต่อ อันนี้มันจะเป็นทาง ไปสู่สวรรค์หรือเปล่า เมื่อกี้มันจะมีห้องบางอย่างด้วย อันนี้ก็จะเป็น เอ๋ ไม่มีอะไร โอ้ยยังแหลกคืออะไรกันเนี่ย ชึบ โล่ง หลังมีอะไรไหมโล่ง ชึบมีกุญแจ รู้ไหมถ้ามีกุญแจเกิดอะไรขึ้น 3 2 1วิ่งสิครับ วิ่งสิวิ่งสิพ่อมา เฮ้ยขนลุกเฉย อุ้ย ขนลุกขนลุก อันนี้ก็เป็นห้องสมุดอีกแล้วนี่เป็นทางที่เราขึ้นมาหรือเปล่า นี่เปิดได้ เบม่วง ไม่มีอะไรกดไปต่อ นี่ก็เป็นประตู อายา อายา ขนลุกเลย อ๋อเชิด โอเค เหมือนจะไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่ก็น่าจะเป็นประตูอื่น ประตูนี้ก็ ไม่น่าจะใช่นะ แต่ประตูสุดท้าย จะเอ๋ มีไม้อยู่ นี้น่าจะให้โยก แล้วก็ไปต่อ มีอะไรไหม โล่ง โอเค นี่เป็น โล่งๆ จะเอ๋ นี่ก็ หน้าเบม่วงอีกแล้ว ห้องอย่างโล่งเลย ไม่มีอะไร ไอ้ยา ยา พ่อมา ยา ไอ้ยา จะรอดหรือเปล่า ทางตัน โอ้ ทางตัน ทำไงฮะ ทีนี้ วิ่งสวนสิครับรออะไร ขนลุกฮะ จังหวะนี้ขนลุก ขนลุก ขนลุก ไปต่อ จุก จุกซ้ายขวา ขวาร้ายซ้ายบัดซบ มาไหม ฮัลโหล เงียบไปแล้ว มีคันโยกด้วยตรงนี้ ชื่อ คืออะไรไม่รู้โยกไปเลี้ยว ไปกันต่อ ประตูแง้ม ชึบ ไม่มีอะไร ก็ดูเหมือนว่าจะต้องไปทางที่มันเดินมา หรือเปล่า ตรงนี้มีอะไรก็ไม่รู้ คืออะไรเอ่ย Green is light White is lying อ๋อ เราต้องมานั่งดูพัซโซใช่ไหม Purple is right มาดู purple purple ก็คือสีม่วงพูดถูก สีขาวโกหก สีขาวโกหกว่าสีเขียว ว่าสีแดงโกหก แสดงว่า สีแดงต้องพูดจริง Blue is right Green is right White is lying ท่านี้โกหก Blue is right Green is right แสดงว่าต้อง green หรือเปล่า ไอ้ยา ผิดเหรอ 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 กดได้ไหม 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 กดไม่ได้ ดูเหมือนว่าต้องยอมตาย เอ้า สีอะไรเนี่ย อะไร เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เหมือนว่าเกมจะบั๊กหรือเปล่า โอเค เกมบั๊กก็จบกันเท่านี้นะครับ